มาทุกคนครับ จะให้ดู ถนนในกรุงเทพอะครับ โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ ดูสิ มันดูยิ่งใหญ่อะครับ เป็นเด็กบ้านนอกอะนะครับ ก็ เข้ามากรุงเทพทีไรก็จะ ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจอะครับ ดูครับดู ข้ามถนนก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้ก่อน คือสวยมากๆครับ ตรงนี้จะออกธรรมศาสตร์บางปะอินได้ครับ ทางด่วนยกระดับ อันนี้เป็นถนน ห้างเมืองทองครับ เดี๋ยว ผมจะไปงานนี้ครับ งาน OTOP Mid Year 2022 นะครับ วันที่ 4 ถึง 12 มิถุนายน วันนี้ฟ้าสวยจริงๆครับ เดี๋ยวผมไปถึงแล้วจะถ่ายบรรยากาศ งานให้ดูนะครับ แต่วันนี้ ดูนี่ก่อนครับ ทางด่วนไหมเขาเรียกทางด่วนหรือเปล่าครับ เนี่ย มันแบบ Amazing อะครับ อันนี้ Impact Challenger ครับนะที่ ผมจะเดินเข้าไป เดี๋ยว จบคลิปไว้ ประมาณตรงนี้นะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ช่องนายเจนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ